นะ สวัสดีค่ะ ครูซี่มาแล้วค่ะ เจอกันทีไรนะคะครูซี่ก็จะมีสิ่งดีๆมาบอกทุกทีครั้งนี้ก็เช่นกันนะคะนั่นคือ เรามีผลิตภัณฑ์ซักผ้าที่สุดยอดมากๆนะคะจากนำเข้าจากเกาหลีของอะโทมี่เลยทีเดียวนะคะครูซี่ได้ใช้แล้วติดใจมากนะคะจึงอดที่จะมาบอกต่อทุกคนไม่ได้นะคะนั่นคือน้ำยาซักผ้าของอะโทมี่ตัวนี้เลยค่ะเห็นไหมคะหน้าตาน่าใช้ไหมคะเห็นไหมขนาด2 ลิตรเลยทีเดียวนะคะ และของเรานะคะของเราน้ำยาซักผ้าของเรามีส่วนผสมจากสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งจะช่วยนะคะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะและที่สำคัญปราศจากส่วนผสมที่มาจากสารที่ก่ออันให้เกิดอันตรายทั้ง 7 ชนิดนะคะสารสังเคราะห์นะคะ 2. สารฟอกขาว 3. สารลดแรงตึงผิวกรอบของน้ำมันนะคะตัวที่ 4 ก็คือพาราเบนนะคะและตัวที่ 5 นะคะฟลูออเรสเซนต์ตัวที่ 6 ฟอสเฟตและตัวที่ 7 นะคะผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะคะนั่นคือพอตรงนี้แล้วนะของเราไม่มีอยู่ในน้ำยาของอะโทมี่เลยนะคะของเราประกอบด้วยสารสกัดจากธรรมชาติจากต้นเข็มธรรมชาตินะคะและจะช่วยลดการระคายเคืองนะคะต่อผิวและช่วยขจัดคราบฝังแน่นออกได้อย่างหมดจดนะคะ เพราะเราประสานสารทำความสะอาดไว้ถึง 3 ชนิดนั่นคือจากคูเรียนะคะสารสกัดจากคูเรียสารสกัดจากประคำดีควายและสารสกัดจากโซฟเบิร์ดนะคะทั้ง 3 ตัวนี้นะคะเราใช้เทคโนโลยีนะคะของการทำความสะอาดที่ทรงพลังนะคะช่วยลดคราบฝังแน่นซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของอะโทมี่เลยทีเดียวนะคะทำให้สารทั้ง 3 ชนิดนะคะมาผสานกันและช่วยขจัดคราบสกปรกนะคะที่อยู่ในเนื้อผ้าออกได้อย่างหมดจดนะคะและผ้าขาวของคุณนะก็จะกลับมาขาวเหมือนใหม่นะคะผ้าสีของคุณก็จะกลับมาสีสดใสขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนาะกลิ่นหอมอ่อนๆถนอมมือมากๆเลยนะคะ Absolute Quality Absolute Price ขนาดนี้นะคะขนาดบรรจุเนาะขนาดบรรจุ 2 ลิตรนะคะคุ้มค่าน่าใช้มากๆราคาปลีกแค่นะคะ410 บาทราคาสมาชิก330นะคะ 4,400 PV นะคะใครยังไม่มีไว้ใช้นะคะรีบจับจองเป็นเจ้าของนะคะและคุณจะหลงรัก น้ำยาซักผ้าของเรานะคะ เหมือนอย่างที่คุณซี่หลงรักไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากซักผ้าแล้วนะคะ คู่หูที่จะขาดไม่ได้เลยนั่นคือน้ำยาปรับผ้านุ่มนั่นเองใช่ไหมคะเราก็มีนะคะของเรามีน้ำยาปรับผ้านุ่มของอาชมีตัวนี้เลยค่ะนี่เลยนะคะน้ำยาปรับผ้านุ่มและฝ้ายนะคะซึ่งจะช่วยลดอาการระคายเคืองต่อผิวนะคะและช่วยทำให้ผ้านุ่มและรักษาเส้นที่สัมผัสนุ่มสบายและปลอดภัยมากๆนะคะด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะคือจากต้นปาล์มและฝ้ายนะคะซึ่งจะช่วยลดอาการระคายเคืองต่อผิวนะคะและช่วยทำให้ผ้านุ่มและรักษาเส้นใยผ้านะคะทั้งยังมีกลิ่นหอมสดชื่นติดทนนานนะคะด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยนะคะสูตรเฉพาะของอะโทมี่นะคะที่จะแทรกซึมเข้าสู่เส้นใยผ้านะคะทำให้ผ้านุ่มหอมและติดทนนานด้วยน้ำหอมจากฝรั่งเศสเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยให้ประหยัดได้ถึง3เท่าเลยทีเดียวนะคะมีกลิ่นหอมติดทนนานนะแม้จะใช้เพียงนิดเดียวนะคะเพราะว่าเนาะเราก็จะคืนความนุ่มทั้งนี้ยังจะคืนความนุ่มให้กับเส้นใยผ้านะคะเหมือนเส้นใยผ้าของคุณกลับมามีชีวิตได้จริงๆนะคะต้องลองนะคะจะได้สัมผัสนั้นนะคะ และระดับนะคะในราคาที่เรียกว่า ด้วยคุณภาพนะคะ absolute quality absolute price ขนาดนี้เนาะในราคาปลีกแค่นะคะ370 1,400 PV ขนาดบรรจุ 2 กิโลกรัมนะคะ Absolute Quality Absolute Price ขนาดนี้นะคะในคุณภาพที่ดีสุดในราคาที่จับต้องได้ขนาดนี้ต้องรีบ